หลังจากที่พ่อมาเป็นหัวหน้าคณะอยู่ภักดีปรีชา ไม่เคยมีแต่ในพรรคมันมีปรีชาอีกคนหนึ่งแต่ไม่ได้
นะครับ
เขาเคยอยู่กับคณะบุญชูแก้วสวรรค์
ต้องไปถามคณะสี่พี่น้องเพื่อถามถึงคณะบุญชูแก้วสวรรค์
ประวัติว่าปรีชา
มันไม่มีชื่อจริงถ้ารู้ชื่อจริงนะก็จะง่าย
อ่าพ่อไพศาลแกบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ชื่อปรีชาครับแม่
ถ้าปีชาแล้วก็คือเอาอื่นอายุก็จะหกสิบกว่า เข้าไปหาในเทาได้ไหม
ญาติเขา ใช่พ่อครูสีเทาไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
มาลุ้นกันครับ ปรีชาคณะบุญชูแก้วสวรรค์ คือคนคนเดียวกันกับภักดีปรีชาที่เราตามหาหรือเปล่า ตอนนี้ตามไปเจอพ่อครูสีเทาแล้วครับ
ขอโทษนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่ผมจะมาถามหาบ้านพ่อครูสีเทา
อ๋อเล่นลิเกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ ผมรบกวนพี่หน่อยนะ ติดต่อมาแทน พ่อครูสีเทาใช่ไหมครับผม อ๋อ ผมจะรบกวน พ่อเดี๋ยวหนูแนะนำตัวก่อน หนูอ่ะมาจากเพจอีจันอีเต้ยอีจันครับพ่อ เป็นเพจที่ตามหาคนพลัดพรากจากกัน คนนึงเขาร้องเรียนมาที่เพจของเต้ยว่าอยากจะให้ช่วยตามหาพ่อที่พลัดพรากให้หน่อย เขารู้แค่ว่าพ่อเนี่ยในใบเกิดนะเขียนแค่ชื่อพ่อภักดีปรีชา และก็ภูมิลำเนาอยู่ที่นครสวรรค์ แม่บอกแค่ว่าเป็นพระเอกลิเกเก่า
นามสกุลมันนามสกุลอะไร
ไม่รู้เลย เต้ยถือข้อมูลมาแค่ภักดีปรี้ชาอย่างนี้เลยอะพ่อ
โอ ดีภักดีนั่นคือใครภักดีนั่น
ไม่รู้ เป็นนามแฝงลิเกหรือเปล่าเต้ยก็ไม่รู้
ก็มีถ้าภักดีวิชาไอ้ภักดีเนี่ยไอ้ภักดีเนี่ยมันมันไม่ใช่ชื่อคนนะ
ภักดีไม่ใช่ชื่อคน
น่าจะเป็นนามแฝง
อ๋อ
แล้วก็ลิเกอ่ะเวลาไปเล่นนะนะ
อ่า
เล่นทีก็เปลี่ยนชื่ออย่างก็ผมมาอยู่นครสวรรค์นะชื่อสีเทา
อ๋อ
ไปเล่นลิเกกรุงเทพอ่ะใช้ชื่อสีเทาไม่ได้
ความยากทวีคูณครับ ภักดีปรีชาอาจจะเป็นนามแฝงของพ่อพี่ก๊อฟที่จรไปเล่นลิเกอยู่ต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ พ่อครูสีเทาก็ช่วยเราเต็มที่นะครับ เพียงแต่วันนั้นท่านคิดไม่ออกจริงๆ ก็เลยขอเวลาไปนั่งคิดนอนคิด แล้วจะติดต่อกลับมาหาเราอีกทีหนึ่งครับ
พ่อพอจะรู้ข้อมูล
เดี๋ยวเอาเอาอย่างนี้ได้ได้ไหมคือขอเวลาสักนิดนึง
จ๋า ได้
ได้
เนาะขอเวลายังไงเดี๋ยวมึงเอาเบอร์โทรมา
เต้ย เต้ยขอเบอร์พ่อไว้
ไหนๆก็มาถึงตรอกลิเกแล้วนะครับ ทีมงานอีเต้ยตัดสินใจที่จะสอบถามคณะลิเกทุกคณะที่ยังหลงเหลืออยู่ในตรอก เพื่อเกมหินนี้จะพลิกครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมรบกวนหน่อยครับพ่อ ผมจะมาถามหาลิเกชื่อภักดีปรีชาพ่อรู้จักไหมครับผม
มันใช่ไอ้ภักดีนี้หรือเปล่าเนี่ย
เขาอายุเท่าไหร่
รุ่นรุ่นรุ่นนี้แหละ
รุ่นรุ่นหนูเองเหรอ
นะ มันไม่ใช่อะ
งั้นก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ ครับ
พ่อจ๋าสวัสดีจ้า
ขออนุญาต พ่อผมรบกวนหน่อยครับจะถามหาลิเกชื่อภักดีปรีชาพ่อคุ้นไหมจ๊ะ ไม่รู้จักเลยเหรอพ่อ
เออมีชีวิตอยู่นะ
จริงๆถ้านครสวรรค์เนี่ยจะรู้จักหมดนะ
เหรอ
อืม
ใช่เพราะว่าก็อยู่ที่นี่มา แต่ ภักดี ถ้าฉายาน่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะฉายาลิเกภักดีปรีชา
ไม่มีไม่มีในนครสวรรค์เออไม่มี ไม่มีลูก
ภักดีไม่ใช่ชื่อคน
น่าจะเป็นนามแฝง
รุ่นรุ่นรุ่นนี้แหละ
รุ่นรุ่นหนูเองเหรอ
นะ มันไม่ใช่อะ
งั้นก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ ภักดีปรีชาพ่อคุ้นไหมจ๊ะ ไม่รู้จักเลยเหรอพ่อ
ถ้าฉายาน่ะไม่มีอ่ะไม่มีลูก
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ อ๋อแม่สวัสดีจ้า แม่หนูจะมาตามหาพระเอกลิเกชื่อภักดีปรีชาแม่คุ้นไหม
ไม่มีนะเอ๊ะฉันก็อยู่นานแล้วฉันไม่เคยได้ยินที
ถามหาลิเกชื่อภักดีปรีชาแม่คุณไหมจ๊ะ
มาชุม มันเป็นตัวโจ๊กตัวตลกภักดีปรีชามัน
ตัวโจ๊กเหรอครับ
อ่ามันสมัยก่อนมันหายมันมันหายสาบสูญว่านมนานแล้วนะ สามสิบกว่าปีมาแล้วนะไม่มีแล้วลูกตอนนี้
ไม่มีเหรอแม่
ไม่มีจ้ะ
ลูกเพจครับวันนั้นเราอกหักกลับกรุงเทพมาจริงๆครับอุตส่าห์ไปถึงถิ่นลิเกแล้วแต่กลับไม่ได้อะไรมาเลย จนกระทั่งพ่อครูสีเทาติดต่อกลับมาครับบอกคิดแล้วคิดอีกยังไงก็ไม่มีภักดีปรีชา มีอยู่คนเดียวภักดีปรีดาซึ่งเป็นนามแฝงของตลกที่เล่นลิเกอยู่ในคณะ ถ้าจะเอาข้อมูลให้ชัวร์ๆเนี่ยต้องไปถามกับคนชื่อไพรงามครับซึ่งรู้จักกับภักดีปรีดาคนนี้เพราะฉะนั้นไปลุ้นคำตอบกันครับ
อ่าคุณพ่อคุณพ่อใจเย็นๆพ่อเท้าพ่อเท้าช้าๆก่อน
เออ
มา
ภักดีปรีดาเหรอครับคุณพ่อ
เออภักดีปรีปรีเอ่อภักดี ภักดีอ่าภักดีปีชะปีปีอะไรวะครูภักดี
ปรีดา
เออภักดีปรีดามันชื่อไอ้ดา
โอ้ยขนลุก
ภักดีปรีดาเนี่ยมีตัวตน
โอ้ตาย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 
ดีปรีดาเนี่ยเขามีลูก ที่ไหนบ้างนะ
ผม คือมันหลายมันหลายที่อ่ะผมผมไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้โห
อ่า
เคยไปเล่นกันที่หมู่บ้านเศรษฐกิจแถวตลาดสินอะไรเงี้ยที่กรุงเทพไหมจ๊ะพี่ไพงาม
เคยเคยครับเคยครับ
อันนั้นที่นั่นเขาไปมีแฟนไหม
มีฮะบางแคเศรษฐกิจนี่ไปหมดแหละ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตู่ไหมแฟนเขาชื่ออะไร
อ่าใช่ชื่อ
ว้าย เดี๋ยวก่อนนะหนูตกใจหนูหนูดีใจแป๊บนึงใช่เลยแม่เขาชื่อตู่
แม่ชื่อตู่ใช่แล้ว
ใช่แล้วก็ลูกผู้ชายสองคนหัวปีท้ายปี
อ่าเขาชื่อศักดาความจริงอะไม่ใช่ไม่ใช่ภักดีปรีดานะเขาชื่อ
ก๊อฟกับไก่ ชื่อสัก
อ๋อ
เขาชื่อเนี่ยยอด ยอดดียอดดีปรีดาเขาชื่ออะ เขาเป็นตลกลิเกหอมดังลูกดีนะมาก่อนเนี้ย
อ๋อ บิดเบือนไปแค่อย่างเดียวเอง
เล่นหมู่บ้านเศรษฐกิจอะ
แม่เขาอ่ะบอกว่าพ่อเขาเป็นพระเอกลิเกแต่จริงๆเป็นตลกใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
โอ้แต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับผมเสียชีวิตแล้ว
โอ
กี่ปีแล้วจ๊ะพ่อจ๋า
้ confirm ใช่ไหม
confirm ฮะ
โอ้โห
แล้วทำไมพ่อถึงทำไมพี่ไพงามถึงรู้ว่าจ๊ะพี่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 ภักดีปรีดาเขาเล่าให้ฟังเหรอจ๊ะ
ไม่อะก็ไปเล่นลิเกด้วยกันน่ะ
อ๋อแล้วก็แล้ว
อ๋อ
ก็ผมก็ได้อยู่ในวงเดียวกับเขาเนี่ยแหละ
แล้วก็ได้เจอกับกับแม่ตู่ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เจอ
อ๋อตอนนั้นน่ะคือคืออย่างนี้ในใบเกิดอะ
ตอนนั้นเนี่ยสนิทกันชื่อตู่อ่ะ ผู้ผู้หญิงชื่อตู่นะ
ครับ
นะนั่นแหละสนิทกันมากเลยเพราะว่าพี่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 คือว่าพูดง่ายๆอ่ะเรานับถือเขาเป็นพี่ชายของผมเองอ่ะพี่บิดาเนี่ยนะ
ครับ
เออแล้วเล่นหมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้เมียที่นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะใครเรียกไปลากไว้
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วตัวแม่ตู่เนี่ยเขาก็บอกว่าพ่อทางพ่อปรีดาเนี่ยก็มีมีเมียอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะเพราะว่าตอนนั้นนะแม่เขาอายุน้อยน้อยกว่าพ่อปรีดาเยอะเลยอ่ะในใบเกิดใช่ไหมในใบเกิดของลูกชายเขา
อายุน้อยกว่าอายุน้อยกว่า
แต่ว่าในใบเกิดลูกชายเขาเนี่ยลงแค่ชื่อว่าภักดีปรีชาแล้วก็อยู่นครสวรรค์แค่นั้นก็เลยเราก็เลยไปตามหา
เออใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกครับ
โอ้
ถูกต้องแล้ว
โห
ขนลุก
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
ถ้าคุณขุดข้อมูลนี้มันมันมันถูกต้อง
โอ้
ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
อ๋อ โอ้โห ความรู้สึกหลังได้รับการยืนยันคำตอบ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยครับ ดีใจจนเสียอาการเลยวันนั้นน่ะ โอ้ยเจอแล้วโว้ย อุ้ย ตอนแรกก็ตันนะ แต่ก็นะครับ อีเต้ยพยายามติดต่อไปหาต้นทางที่เขาร้องเรียนเข้ามา สรุปโดนเทจ้า โดนเทจ้า ติดต่อไม่ได้ทั้งโทรทั้ง inbox ก็เลยโอเค ตัดใจไปนะครับ ไม่เป็นไร งั้นขอบอกพี่ก๊อฟผ่านทางนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้อีเต้ยตามหาพ่อให้พี่เจอแล้วนะ แต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วครับ แต่ยังไงก็ตามญาติๆของพี่ยังรอเจอหน้าพี่อยู่นะ อีเต้ยทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ